ทำไมพี่ถึงอยากขายคันนี้ครับ
ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย
ไมล์เท่าไหร่
พันเก้า
เฮ้ย ไมล์พันเก้าร้อยโลเหรอ โหพี่จะมาส่งมอบของเทพคันนี้ให้เลยเหรอหุ้มพลาสติกอยู่เลยคันนี้ไม่ต่างกับรถใหม่เลยทุกคนพี่เขาซื้อไปจอดอยู่ที่บ้านนี่ได้หน้าใหม่แล้วด้วยทำไมพี่ซื้อมาใช้แค่พันเก้าร้อยโลอ่ะ
ผมไม่ได้ใช้ทุกวัน
ผมโคตรชอบเลยบอกตรงไมล์รถไมล์น้อยแบบนี้อ่ะโคตรยากเลยพี่ไหวไหมครับเพราะว่าไมล์มันพันเก้าร้อยโลอ่ะทีมงานก็ให้ราคาแบบเวอร์เลย โอ้โหมัน นี่คือแม็กเลยนะพี่
ขออีกนิดนึง
รถใหม่ขายหนึ่งพี่
ขออีกหมื่นนะ
อุ้ย ไหวไหมราคานี้เวอร์สุดในตลาดใช่ป่ะซื้อเพราะไมล์จริงๆโดยพื้นฐานถ้าไมล์ปกติ สองสามหมื่นอย่างเงี้ยผมให้ไม่เกิน ราคานี้คือราคาเซอร์ไพรส์แล้วพี่
เสียดายถ้าจอดทิ้งไว้มันก็
มันก็ยิ่งลงไปเรื่อยอ่ะถ้าพี่ขายก่อนที่รถใหม่มันจะให้ส่วนลดก็ได้ราคาดีกว่านี้พอปลายปีปุ๊บมันมอเตอร์โชว์มันมาแล้วไง
เออ ขออีกหน่อย
สูงอะพี่ส่วนลดรถใหม่เจ็ดหมื่นผมก็รู้แล้วมันติดชนรถใหม่มันขยับไม่ได้เลยอะ
ถ้ามาใหม่ใหม่ยังน้อยอยู่ก็ยังเอาอยู่นะ
พี่ก็เอาไปจอดเหมือนเดิมเช็คราคาก่อนก็ได้นะผมให้พี่วิ่งเช็คก่อนก็ได้
ขออีกห้าพัน
ขออีกห้าพัน <laughs> กระดิกไม่ได้เนี่ยถ้าพร้อมขายวันนี้ก็เลยถ้าไม่พร้อมก็ว่ากันวันอื่นแล้วกัน
ถ้าโอเคก็ปิด
โอเคก็ปิดเลย
ยังไม่ได้เอามา
พระรามสองตรงนี้เองส่งคนพาไปเอาขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณที่เอารถใหม่ๆสวยๆมาขายให้สดจริงๆซิตี้คันนี้ไมล์แค่พันกิโลลูกค้าซื้อไปจอดเล่นครับแล้วก็มาขาย